ฉันพี่น้องคนโนนธาตุไม่ทอดทิ้งกันณบัดนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
คุณท่านนายอำเภอหนองสองห้องท่านธวัชชัยรอดงามนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน โครงการ สารเสวนา สามัคคีฉันพี่น้องคนนนทาไม่ทอดทิ้งกันในวันนี้นะครับต้องกราบขอบคุณท่าน ไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ ทราบข่าวว่าท่าน ได้รับอุบัติเหตุนะครับจากการเล่นฟุตบอลวันนั้นนะครับท่านยังอุตส่าห์เดินทางมาเป็นประธานในวันนี้นะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ช่วงนี้เวทีนี้ อาจจะมอบให้ ทางท่านนายอำเภอจะ มอบ